Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว ฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด หลักการพูดตามหลักพระพุทธศาสนาก็คือการควบคุมการเปล่งวาจาของตัวเราเองอย่าพูดเท็จอย่าพูดส่อเสียดอย่าพูดคำหยาบอย่าพูดเพ้อเจ้ออย่าพูดโทษใครอย่าพูดลวงโลก เรื่องไม่จริงอย่าพูดเรื่องไม่ถูกต้องอย่าพูดเรื่องไม่เป็นประโยชน์อย่าพูด อย่าใส่ร้ายใครๆอย่าพูดมากเกินไปอย่าพูดในสิ่งที่ไม่เหมาะสม อย่าพูดโดยไร้ศิลปะ อย่าพูดโดยไม่มีหางเสียงอย่าพูดโดยไร้เจตนาอย่าพูดไร้สาระหาความมิได้อย่าพูดไร้ความจริงใจและอย่าพูดเอาชนะกันไร้เหตุไร้ผล วจีกรรมเป็นเรื่องสำคัญในวิถีชีวิตหากมีปิยวาจาชวนคิดชวนน่าฟังดังพูดดีเป็นสีแก่ปากเปรียบเสมือนได้ฟังธรรมะอันเป็นมงคล จงพูดด้วยปัญญามากกว่าพูดด้วยอารมณ์จงพูดด้วยคุณประโยชน์ที่พึงจะได้รับต่อกันจงพูดด้วยหลักฐานมีที่กำหนดมีที่อ้างอิงจงพูดด้วยความสำรวมระวังเป็นปกติ พูดถูกการพูดอิงอรรถพูดอิงธรรมพูดอิงวินัย พูดแต่เรื่องจริงพูดแต่เรื่องที่มีประโยชน์พูดแต่เรื่องที่ถูกต้อง พูดแต่เรื่องที่ดีงาม หากพูดไม่ดีหรือพูดผิดพลาดไม่เพียงจะได้รับความเสื่อมจากการเป็นผู้มีศีลขาดหรือศีลบกพร่องแล้วยังจะต้องรับทุกโทษเป็นทุกขติในอบายภูมิอีกด้วย ทุกผู้ทุกคนควรเลือกสรรคำพูดที่สุภาพไพเราะดีต่อสุขภาพจิตตามหลักสัมมาวาจาอย่างจริงจังหากผิดพลาดไปจากหลักการนี้จะไม่ถือว่าเป็นหลักการพูดในพระพุทธศาสนาได้เลย เป้าหมายการพูดในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์เพื่อความดีงามเพื่อความถูกต้องและเพื่อก่อให้เกิดปัญญา ถ้อยคำที่มีประโยชน์ถูกต้องตามหลักศีลธรรมเกิดการพัฒนาคำพูดมุ่งสู่ขัดเกลากิเลสของผู้พูดและผู้ฟังย่อมทำให้ปัญญาเจริญขึ้นสั่งสมคุณงามความดีพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนากายวาจาใจให้เพิ่มพูนคุณค่าความดีงามด้วยสัมมาวาจา เมื่อละกิเลสเป็นลำดับก็ย่อมถึงความสิ้นกิเลสเป้าหมายการพูดจึงมุ่งความถูกต้องตามธรรมและเป้าหมายสูงสุดคือความพ้นทุกข์สิ้นเชิง วิธีการพูดในพระพุทธศาสนาไม่มีบทฝึกพูดต้นแบบไม่มีกระบวนการฝึกแต่ผู้พูดต้องฝึกฝนตนเองพิจารณาวิจารณ์การพูดและแก้ไขปรับปรุงด้วยการใช้สติปัญญาเป็นตัวกำหนด คำพูดถ้อยคำตามหลักพระพุทธศาสนานั่นคือเจตนาที่เกิดจากจิตที่คิดดีปรารถนาดีเมตตาเป็นสัมมาทิฏฐิก่อให้เกิดสัมมาวาจาทำได้ทั้งโลกียะและโลกุตระ นั่นหมายถึงทำให้เกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้งซึ่งเป็นแนวทางและวิธีการพูดที่มาจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง สัจเจนาเนกวาทินัง จงชนะคนพูดเท็จด้วยคำจริง แล้วพบกันใหม่ศีลเสมอกันฉันและเธอ